เซ็ตยอดนิยมเซ็ตฮิตของร้านเราก็คือเส้นนี้เลยค่ะ ห่วงโคตันค่ะ แต่ว่าเส้นนี้ไม่ธรรมดานะคะ หน้าร้านมี ห้า องค์ค่ะ แต่พี่เขาอยากจะได้แค่ สาม แล้วมีตะกรุดค่ะ อยากจะเอาไปไว้ด้านหลังถึงการ modify สิคะจะเหลืออะไรล่ะ ก็ modify ได้แบบนี้เลยค่ะ ก็คุณสมบัติพิเศษของสร้อยลายนี้ modify ได้ตามที่ชอบนะคะ เอาห่วงสองด้านหน้าไปไว้ด้านหลังใส่ตะกรุดแทน โอ้ยลัดแม่ปังเวอร์ใช้เวลาไม่นานด้วยจ้า แล้วก็จัดไปอีกสร้อยคอแบบสองกษัตริย์นะคะ โอ้โห สวยมากน้ำหนัก สอง บาท ตั้งใจเดินทางมาจากที่ไหน เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์พี่เขากันเลยดีกว่าค่ะ ว่าได้อะไรไปยังไงถูกใจยังไงหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ ลูกค้าเดินทางมาจากที่ไหนคะ
ชลบุรีครับ
ชลบุรีวันนี้มาจัดอะไรคะสร้อยคอ
เอ่อสร้อยคอ
ลายอะไรเอ่ย
ห่วงคู่ตันครับ
หงผู้ตันลายนี้หายากไหมคะ
ก็หายากครับไม่ค่อยมีครับผม
หายากนะ พี่ว่าหงคู่ตันของที่ร้านเนี่ยมันแตกต่างจากหงคู่ตันร้านอื่นยังไง
เอ่อมันยาวแล้วก็สวยดีครับพี่
อืม จริงๆอะหงคู่ตันอะนะจริง ๆ แล้วร้านอื่นหงคู่ตันอะมันจะไม่ได้เป็นอย่างนี้
ครับ
แต่ละห่วงอะค่ะ มันจะแยกจากกันได้นะคะ มันสามารถ modify อย่างที่พี่วันนี้ modify ได้อะถ้าลูกค้าดูตอนแรกมันเป็นแบบห้าห่วงที่น้องแอดมินถ่ายนะ
อ่าอ่า ใช่
แต่นี้ลูกค้ามา modify นะคะ เอาสองห่วงออกมาอยู่ที่ตรงนี้ค่ะ ด้านหลังนี้เป็นตะกรุดแบบนี้เลยนะคะพี่ modify อย่างนี้ด้านหลังเลย โอ้โห มาจากจังหวัดชลบุรีเลยนะคะ เดี๋ยวอันนี้คือ
เอ่อเจ้าคุณศรีวัดอ่างศิลาครับ
เจ้าคุณศรีวัดอ่างศิลานะคะ
ใช่เพชรลีกวัดอ่างศิลาเหมือนกันครับ
ค่ะ เหมือนกันเลยนะนี้
ใช่ครับ ก็นักกล้ามจิ๋วปิดตานักกล้ามจิ๋ววัดอ่างศิลา
วัดอ่างศิลา และอันนี้พุทธตะกรุดของอะไรคะ
อ่าเจ้าคุณศรีเหมือนกันวัดอ่างศิลา
โอ้
ขายอาหารทะเลครับผม
ขายอาหารทะเลอยู่ตรงไหนบอกเลยแฟนเพจไปอุดหนุน
เอ่อ ตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลา
อ่าแซ่บมากนะ เออนะคะเดี๋ยวนะคะสองกษัตริย์ขออนุญาตนะคะ องค์นี้คือ
พระดาวค่ะ
พระดาวนะคะ
วัดอ่างศิลา
เหมือนกันเลยนะคะ ทั้งสองท่านทำไมถึงนับถืออันนี้คะเพราะว่าเป็นพระ
ก็ที่บ้านนับถือมาตลอด
อืมแล้วมีความเฮงความปังไงคะ
เป็นพระคู่ ก็แคล้วคลาดนะผมว่าเดินทางปลอดภัยใช่พี่
แคล้วคลาด นะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามีแล้วก็
สบายใจ
สบายใจดีกว่านะอ่
ครับ
แหม modify สร้อยคอระดับเซียนพระกับร้านเรานะคะ
า
ใช้เวลาไม่นานปรับเปลี่ยนได้ตามใจมีช่างเลี่ยมและซ่อมครบวงจรจบในที่เดียวขอบคุณที่มาจัดด้วยระบบกับซอสห้างทองรักสิริค่ะ